หูฟังราคาหลักร้อยจาก Jeep รุ่น JPEW011 พออยู่ในกล่องก็จะสวยแบบนี้เลยกำลังใช้แบตเตอรี่อยู่ อันนี้ไปทางด้านหน้า อันนี้ไปทางด้านหลัง ช่องเสียบสายชาร์จแบบ Type C มาพร้อมกับสายชาร์จแบบ Type C และคู่มือวิธีการใช้งาน หูฟังอยู่ในนี้ อันนี้ไปทางด้านนอก ด้านในหูฟัง รูลำโพง ขนาดเล็กกระทัดรัด ลองใส่ให้ดูนะครับ ใส่สบายหู และเสียงดีด้วย เสียงดังมาข้างนอกเลยนะครับ และยังสามารถควบคุมคลิปวิดีโอผ่านทางหูฟังได้ด้วยนะครับ ถ้าต้องการหยุดเล่นคลิปวิดีโอชั่วคราวแตะ1ครั้ง คลิปวิดีโอจะหยุดเล่น ถ้าต้องการกลับมาเล่นเหมือนเดิมแตะ1ครั้ง คลิปวิดีโอจะกลับมาเล่นเหมือนเดิม ถ้าต้องการเล่นคลิปวิดีโอถัดไปให้แตะเร็ว2ครั้งที่หูฟังด้านขวา จะไปเล่นคลิปวิดีโอถัดไป ถ้าต้องการย้อนกลับไปเล่นคลิปวิดีโอเดิม แตะเร็วๆ2ครั้งที่หูฟังด้านซ้าย จะกลับไปเล่นคลิปวิดีโอเดิม ถ้าต้องการเพิ่มเสียงในคลิปวิดีโอ ให้แตะเร็วๆ3ครั้งที่หูฟังด้านขวา เสียงจะเพิ่มไปเรื่อยๆ ถ้าต้องการลดเสียงในคลิปวิดีโอ ให้แตะเร็ว3ครั้งที่หูฟังด้านซ้าย เสียงจะลดลงไป เสียงดีน่าใช้มาก มาในราคาหลักร้อย กดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลย มีเก็บเงินปลายทางให้ด้วย มีข้อสอบถามเพิ่มเติม พิมพ์พูดคุยไว้ได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ